สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม ตัวของผมวิน 6จี official นะครับ นะครับผม คืออย่างนี้นะครับ เดี๋ยวขอเช็คก่อน โอ้โห เป็นหนึ่งเข้าเรื่องเลยนะครับ เดี๋ยว ปิ้ว เข้าเรื่องนะครับเข้าเรื่อง มา พร้อม หามุมตั้งกล้องให้ดีที่สุด บรรยากาศสดๆร้อนๆเลย นะครับ ภาพชัดเจน กว่า นะครับ มาแล้วนะครับกับ EP ที่ 1นะครับ EP ที่ 1เรามา EP คราวที่เรามันเป็นตัวอย่าง EP ที่ 1นะครับ ตัวอย่างก็คือนานไป นะครับ2 3เรื่อง4เรื่องที่ผมจะมาเล่าให้ฟัง ในวันนี้นะครับ อาจจะดูยาวไปหน่อยนะครับ ผมคิดว่า หลายคนอาจจะเบื่อเอานะครับ เพราะเอาแค่เรื่องเดียวก่อน เพราะว่าในหนึ่งเรื่องมันยาวไป ในหนึ่งเรื่องอะ เอาแค่เรื่องเดียวพอ เดี๋ยวจะมี EP ที่ 2 EP ที่ 2นะครับ ผมคิดว่า มันควรจะมี ต่อ EP ต่อไปจะดีกว่า นะ จะเล่าละนะครับ คือว่า เรื่องแรกก็คือผมจะเล่าว่าทำไมถึง ผมออกจากหอนะครับ ก่อนอื่นผมบอกก่อนเลยว่า ผมขอ พวกคุณอย่างเดียว อย่าคิดว่าผมไม่เต็ม ผม จะบอกให้ทุกคนฟัง อยู่ที่ว่าทุกคนจะรับฟังความรู้สึกของผมหรือเปล่า แค่นั้นแหละ นะครับ ผมจะมาบอกว่าผมอะ โดนไล่ออกจากที่นั่น ด้วยเหตุเพราะว่า เด็กเล่นโทรศัพท์ของผม เรื่องนั้นไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ เรื่องนั้นไม่เท่าไหร่ เรื่องที่ผมจะบอกต่อก็คือ เด็กอะ เล่นโทรศัพท์ไม่ดูเวลา เด็ก เป็นคนที่ชอบเถียงผมหรือยังไง นะครับผมคือ เด็กเป็นคนที่แบบนี้ไง ชอบเถียง ต่อรองเวลา1 ทุ่มไม่พอจะเอา2 ทุ่ม 2 ทุ่มไม่พอจะเอา3 ทุ่มคือ เอาง่ายๆคือได้ครึ่งจะเอาสอง ผมให้เล่นอยู่ครั้งหนึ่งยาวไปถึงตี 5เด็กคนนั้นไม่ติดผมเลย เดี๋ยวผมจะเอาลงรูปเขา ที่ YouTube ไม่ใช่ YouTube วิดีโอนะ มันเป็น YouTube ของอันเนี้ย ที่ใส่ รูปภาพได้ Facebook ก็ไม่ใช่ Facebook ไม่ใช่ YouTube นี่แหละ เราไปจุดส่งรูปที่ YouTube ให้ทุกคนดู ทุกคนจะได้รู้กัน นะครับ คือถ้า คลิปนี้ถึง300 ซับ ครับ300 ซับ หรือ คนดู มากกว่า 10,000 คน เอาหลักพันก่อนดีกว่า หลักพันก่อน หลักพันพอคิดว่าผมได้แล้วเอาหลักหมื่นเนี่ย ถ้าถึง 10,000 ซับ ผมจะให้เพื่อนผม มากินพริกแข่งกับผม พริกสดๆนะพริกเม็ดนะพริกเม็ดแดงนะ มันแรงกว่า พริกที่เราเอาไปปลูกกันนะ ปลูกทางนู้นที่สวนนะ ก็เอามาเดินมากิน นะครับ ข้าว ผมบอกก็แค่นั้นแหละ แต่คลิปอะมันจะสนุกกว่านี้นะครับ คลิปมันจะสนุกกว่านี้ ถ้าคนดูมากกว่า 10,000 คน หรือ 300 ซับ คนติดตาม 300 คน ผมจะเอานะครับ ผมจะเอา ผมจะทำ อยากจะทำ นะครับ อ่ะ เข้าเลย กลับมาเรื่องเดิม กลับมาเรื่องเดิมนะ กลับมาเรื่องเดิม เด็กคนนั้นอ่ะ มันเล่นโทรศัพท์ไม่ดูเวลาไง ตี 5 ตี 5 นาฬิกา เล่นยาวเลยโทรศัพท์ กด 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 Free Fire ครับผม Free Fire ตี 5 ผมให้เล่นถึงแค่ 4 ทุ่ม แต่ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์อย่างเงี้ย ผมให้เขาเล่นเลย เหมือนจะเล่นเท่าไหร่ก็เล่น ทั้งวันทั้งคืนทั้งคืนทั้งวัน แต่ผมขอแค่เขาอย่างเดียวคือ รู้จักแยกแยะออกมา ว่าอะไรคืออะไรนะครับ ว่าอะไรคืออะไร เวลางานก็คืองาน เวลาเล่นก็คือเล่น ผมไม่ห้ามว่าอย่าไปเล่น เดี๋ยวคนนั้นมันไม่ติดผมหรอก ติดโทรศัพท์มากกว่า หนึ่งแล้วนะ โทรศัพท์ สอง เขาไม่ค่อยชอบผมเท่าไหร่หรอก เขาไม่ค่อยอยู่กับผมเท่าไหร่หรอก เป็นเด็กพวกนั้น ตรงๆนะ แต่นั่นคือข้อเสียของน้องเขา ข้อดีอะ มีอะไรบ้างนะครับ คือน้องเขาสามารถดูแลตัวเองได้ ห้องสะอาดเลย ห้องเขาสะอาดแวบเลย แต่ไม่พอน้องเขามีความรับผิดชอบสูงกว่าผม ตรงๆนะ ความรับผิดชอบสูง ไม่ใช่ความรับผิดชอบต่ำนะครับ ตัวคือมองน้องเขาว่า ตัวผมอะ มันไม่ดีอยู่แล้ว อะไรที่ดีๆก็เอาไป อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาเข้ามาในตัวเอง ตัวผมมันไม่ดีเสมอไปหรอก มีมาก แต่บางคนเขามองข้างในไม่เห็น ข้างในที่ไหน ความดีของผม ผมเหี้ยมาก ผมเลวมาก ผมไม่ดีมากอะไรต่างๆนานา แล้วแต่คุณจะคิดนะครับ คุณจะคิดอะไรก็ได้ ตัวผมไม่มีปัญหา ผมไม่เครียด ผมไม่ซีเรียสเรื่องนั้น อย่างเดียวที่ผมซีเรียสก็คือ วินาทีข้างหน้า ผมจะเอาอะไรไปกิน รังผมก็ผมจะขายแล้ว นะครับ ผมไม่เป็นห่วงน้องเขาหรอก เป็นห่วงตัวเองมากกว่า เนาะ อันนั้นก็ได้ถึง 10 นาทีแล้ว นะ ก็ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ คือไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า คือ EP ที่ 2 นะครับ EP หน้านะครับ แล้วก็ถ้าคุณเจอผมที่ไหนคุณสามารถถ่ายรูปกับผมได้ 266 คนนะครับ ถ้าถึง 300 ซับก็อย่างที่เราบอกกันและอย่างที่เราสัญญากันไว้นะครับ ว่าผมจะกินพริกนะครับ จะกินพริก กินพริก
ข้างล่าง
พริกสดๆ เลย เอาให้น้ำหูน้ำตาไหลเลยนะครับ
บ่นเลย ฉันบอกมันร้อน ก็ลงมาข้างล่าง
แค่นั้นแหละนะครับ
อ่ะ ก็ลงมาข้างล่างนี่ไง
ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เจอกันใหม่ EP หน้า EP ที่ 2 นะครับ
ไป
อย่าลืมติดตามนะครับ อย่าลืมติดตาม EP ที่ 2 นะครับ เจอกัน EP หน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ